คือตอนนี้สิ่งที่ ผมอยากรู้มากเลยคือ ทำไม พวกเพื่อนๆผมเนี่ยที่มีหลายคณะหลายกลุ่มมากมาย ไม่ไม่ค่อยมีคนคิดจะมาเยี่ยมมาคุยมาอะไรต่างๆผม คือผมไม่ได้น้อยใจแต่ผมอยาก รู้เป็นบรรทัดฐานว่า มันมันเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่เฉพาะเพื่อน แม้แต่ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครไม่ค่อยมีใครมา มีมีมาน้อยมาก แล้วมาแล้วก็เบื่อไม่มาอีก แต่ช่วงที่เป็นแรกๆยังมากันเยอะเหมือนกันนะ คนที่ไม่นึกว่าจะมาก็มาอย่างเฮียหลิมเฮียติอะไรเนี่ย ที่เขาเป็นรุ่นพี่สองสองสามปี เป็นอาจารย์อยู่ดอรอเป็น แล้วก็มีพวกยูทูบเบอร์พวกคนมีชื่อเสียงมีนักร้อง ที่รู้จักที่มีชื่อเสียงมาก็ สร้างเกียรติประวัติ ทำให้พวกเอ คนไข้ด้วยกันฮือฮาเหมือนกัน อย่างดรนำชัยเนี่ย มาก็มีคนบอกอ้าวคนนี้สอนอยู่ที่จอมบึงนี่รู้จักสอนลูกเขาด้วยอะไรต่างๆพวกพยาบาลก็รู้จัก อย่างไอ้ประธานไล่หวดชัยวัฒน์อะ ชัยวัฒน์มาก็คนรู้จักเยอะพอไปนี่มีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ คือที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้อยากให้คนมาเยี่ยมผมนะเพราะว่า ผมเกรงใจอ่ะไม่อยากเขาเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ไม่ชอบต้อนรับด้วย ไม่ไม่ชอบเกรงอกเกรงเอวอ่ะสู้นอนหลับสบาย พักผ่อนก็มีความมากกว่าในขณะที่เราป่วย ป่วยไข้เนี่ยนะ แต่ว่ามันมีข้อสงสัย สงสัยมันก็ ก็อยากสังเกตแล้วก็อยากจะรู้ แล้วถามใครวะเนี่ย ใครจะตอบได้วะเนี่ย ถามแม่งไปเงี้ยเผื่อที่ออก YouTube ไป มีคน เขาคอมเมนต์เอ๊ะแต่ที่ที่ผมสงสัยเนี่ยนะ ก็มีอยู่ ว่าเขาคงจะเห็นว่า ผมไม่เดือดร้อน เห็นว่าผมเก่งอ่ะไม่อยาก ไม่จำเป็นอ่ะที่ต้องมาเยี่ยมมาอะไร เลย หรือว่าบางทีเขาอยู่ไกล เขาแก่อะไรเงี้ยพวกเพื่อนๆรุ่นเดียวก็อายุอีกอีกปีเดียวก็เจ็ดสิบแล้วบางคนก็มีเจ็ดสิบไปแล้วก็มี เจ็ดสิบนี่ก็ไม่ใช่เล่นนะ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยอีกปีนึงเจ็ดสิบ แต่ผมไม่เคยคิดว่าผมแก่ ทั้งที่ผมเป็นมะเร็งนะระยะสุดท้าย แต่ผมไม่สนใจ แล้วมันสุดท้ายไม่จริงด้วย ผมคิดว่าผมจะอยู่อีกสักปีสองปี ไม่ต้องมาเยี่ยมหรอกไว้ เดี๋ยวผมไปเยี่ยมเองดีกว่า เวลาเจอเลี้ยงรุ่นเวลาต่างๆ นี้ได้ยินแล้วไม่ต้องมานะ เพราะว่า ต้องเสียค่าใช้จ่าย ต้องเหนื่อย ต้องขับรถแรงต่างที่เกิด อุบัติเหตุเกิดความเดือดร้อนก็ บาปมาตกอยู่ที่กูอีก ที่พูดเนี่ยมัน คือ อยากให้บรรดาแฟนคลับต่างๆ คนที่ดูต่างๆไปวินิจฉัย ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่า ลุงใหญ่เก่งหรือเป็นเพราะว่าเพื่อนแก่ แล้วไอ้พวกลูกๆหลานๆเนี่ยอย่างน้องเดียเนี่ย ตอนเด็กๆลุงก็ ลุงใหญ่ก็จนนะแต่ให้มอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่ง หมื่นห้า ให้ให้ไปขี่ ส่วนน้องเจมส์เนี่ยก็ให้โทรศัพท์ไปเครื่องเป็นโทรศัพท์กันน้ำ แปดพันห้า โนเกียสมัยนั้นรุ่นนั้นกันน้ำได้แพงที่สุด แปดพันห้า นี่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่แพงมาก ก็มามาเยี่ยมเหมือนกันมาจ๊ะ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 ไม่เคยคิดจะมานอนมา อยู่ดูแลไม่รู้คิดว่าลุงใหญ่เก่งมั้ง แต่ไม่ใช่ว่าอยากจะให้มาหรอกนะ คือสงสัยแค่สงสัย ว่าเป็นเพราะอะไร เป็นว่าคิดว่าเราเก่งหรือเป็นเพราะ เราไม่ดี แต่ไม่ดีคงไม่ไม่ใช่เพราะเรา เป็นคนคนดีอะทำตัวดีมาตลอดแล้วก็ ขณะว่า จะฆ่าตัวตายเนี่ย ยังไม่อยากให้เลือดเลอะที่นอนที่บ้านเลย จะไปฆ่าตัวตายในห้องน้ำเอาปืนยิงหัวตัวเอง ถ้าเกิดปวดท้องเยอะๆก็กลัวเมียจะต้องไปล้างห้องน้ำเหม็นคาวเลือดอีก ก็เลยคิดไปตายที่นู่นดีกว่าตรงหน้าปอเต็กตึง พอตายแล้วก็ปอเต็กตึงก็เก็บไปเลยปืนยิงหัวนู่นเลยหน้ามูลนิธิเลย นะ ก็อย่างว่าพวกนี้มันก็มีอาชีพล้างเลือดอยู่แล้วนี่ ก็ลูกเมียก็ไม่เดือดร้อน อันนี้คิด ตอนหลังก็ พี่น้องแปดคนไปเยี่ยมครบเลยที่ปรานบุรี ก็สัญญากับพี่น้องว่าไม่ฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายมันง่ายแค่เปิด ท้ายรถไปเหยอะไปเหยอะแล้วก็ให้ลมทะเลพัดเข้ามา กินยานอนหลับสี่ห้าเม็ด ติดเครื่องเปิดแอร์ ลมพัดไอ้ถ้อยเสียเข้ามาในรถแล้วก็นอนหลับสบายไม่ต้องฟื้นตื่นขึ้นมาอีก มันมีวิธีฉลาดฉลาดเยอะแยะแต่ว่าก็สัญญาเขาไว้แล้วว่า จะทนความเจ็บปวดปวดท้องก็จะทนไม่ฆ่าตัวตาย อันนี้อันหนึ่งแหละ อีกอันหนึ่งก็คือ จะไปบวช เกรงใจลูกเมียไม่อยากให้เดือดร้อน เมียบอกว่าถ้าเกิดป่วยต้องลาออกจากงานมาดูแล ก็บอกไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกไปอยู่บ้านเตีย บ้านพ่อตาแม่ยายก็มีข้าวกิน มีคนดูแลตอนระยะสุดท้ายตอนโคม่า เพราะมะเร็งนี่มันถูกตัดสินประหารชีวิตอยู่แล้ว อย่างใหญ่นี่หมอบอกว่ารักษายังไงก็ไม่หาย เพราะมันเป็นระยะสุดท้ายระยะที่สี่ แต่ที่คึกอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะฤทธิ์ของคีโมไง คีโมทำให้ ดีระยะนึง ก็ไม่รู้แล้วแต่ตายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเป็นหน้าที่ของพระเจ้า ผมไม่เกี่ยว ผมไม่อยากไปละล่าล้วงเรื่องของพระเจ้า พระเจ้าให้ตายก็ตายให้อยู่ก็อยู่ก็ไม่เป็นไรเจ็ดสิบปีโอ้ สมควรแล้วอ่ะ อยู่ต่อไปแก่ทุเรศตัวเองอ่ะ ใครจะดูแลลูกเต้าก็ไม่มีลูกมันก็มาแล้วนี่โอ้จะว่าไป ลูกนี่เอาใจใส่สุดๆเลยนะตอนนี้ กระตือรือร้นทนลำบากทุกอย่างเลยมาเนี่ยมาดูแลพ่อนอนอยู่ใต้เตียงเนี่ย ลูกมาตลอดก็ไม่เดือดร้อนอะไรเพียงแต่สงสัยว่าทำไม ทำไมและทำไม อย่างที่บอกไปแล้ว ก็จะไปบวชเล่าต่อให้จบ กะว่าไปบวชแล้วก็รักษาตัวอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆวัดที่บวชอ่ะ ก็เลย เดินทางไปแล้วแต่ภรรยาบอกว่า จะดูแลจนถึงที่สุดถึงยังไงก็อย่าไปบวชเลยเพราะว่า ไปบวชก็เดือดร้อน คือต้องไปเยี่ยมเกิดไม่ตายก็ต้องเสีย ค่ารถเสียขับรถไปไกลไปบวชไกลนี่หว่าเล่นไปบวชไกลไกล ก็เลยไปติดต่อโรงพยาบาลใกล้ๆวัดที่จะบวช ทุกอย่างทำหมดเรียบร้อยแล้วแต่ภรรยาขอร้องให้กลับก็เลยกลับ ก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณมากเลยผู้ใหญ่แดงเพื่อนที่เรียนดอนศูนย์เก้ารุ่น รุ่นเดียวกันเนี่ยเขาแนะนำให้มาที่ราชบุรีแล้วก็ได้ชีวิตใหม่เนี่ย ทีแรกอะอยู่ที่โรงพยาบาลที่แถวบ้านน่ะ จะตายอยู่แล้วอะปวดท้องอะ นอนตลอดเลยรอรอตายอย่างเดียวอะ เวียนหัวนั่งไม่อยู่อะต้องล้มตัวล้มตัวล้มผอมผอมเลยแต่กระดูกอะเคยย้อนไปดูใน YouTube ก็จะเห็น ว่าตอนนี้เนี่ย มีเนื้อมีหนังมีกำลังวังชาขึ้นมา นี่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ เขาเสียหายนะครับ ยังไงก็เอาแค่นี้ก่อนกดไลค์กดแชร์ไม่แน่วัน คลิปนี้จะออกไม่ออกก็ยังไม่รู้เดี๋ยวดูอีกที ดูเหตุการณ์อีกทีอย่าลืมกดติดตามกดติดตามตัวแดงๆใต้คลิปขอบคุณมากครับจะทำ YouTube ไปเรื่อยจนกว่าชีวิตจะหาไม่ นะ เพราะว่า YouTube อะมันเลี้ยงตัวได้แล้วก็เชื่อว่า เมื่อเราตายไป ลูกก็จะทำต่อ แรกก็ยกให้หลานไป หลานมันก็ไม่เอา ลูกก็คงจะทำต่อ นะ ไม่รู้ว่าจะทำต่อหรือเปล่า ก็แล้วแต่เขา ไอ้เรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้นะ ทำต่อหรือ จะปล่อยให้เป็นช่องล้างว่างเปล่า แต่เงินนี่ก็คงจะมา มา มาทุกเดือนเพราะว่า ยังไง YouTube มันคงรันไปเรื่อยๆ เราไม่ได้ถ่ายตอนเราตายมันก็คงนึกว่าเราหยุดไป หยุดไปเงินก็คงเข้ามาทุก ทุกเดือนเหมือนอย่างที่เคยได้เนี่ย หวังว่าลูกเมียรู้รหัส บัตร เอ ที เอ็ม ก็สามารถไปกดเอาเงินมาใช้จ่ายได้ นะ ก็ บัตร เอ ที เอ็ม ก็ไปติดต่อธนาคารแล้วว่าถ้าตายขอใช้ต่อ ไม่แจ้ง ไม่เอามรณบัตรไปแจ้ง ก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆอีกสักระยะหนึ่ง โอเค เอาตามนี้ <laughs>